อีกไม่กี่วันนะครับ วันศุกร์ที่ 28 นี้นะครับ พวกเราจะได้รู้ว่า ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่ ที่จะมาแทน พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา เป็นใครนะครับ ซึ่ง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็จะมีนายคนใหม่ นะครับ ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะครับ แล้วก็จะมีผู้บัญชาการแต่ละภาคนะครับ ที่จะมีการแต่งตั้ง รวมทั้ง รองผบ.ตร.ผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับแล้วก็ผู้บังคับการจังหวัด ในแต่ละจังหวัด ก็จะรู้ผลภายในวันศุกร์นี้นะครับ ซึ่ง ก็ถือว่า เราจะได้รู้ทิศทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่าจะมีทิศทางแบบไหน นะครับ พี่น้องประชาชนจะได้ มีความรู้สึก สบายใจหรือไม่ ก็อยู่ที่วันศุกร์นี้นะครับว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะเลือกใครเป็นผบ.ตร.นะครับ ซึ่ง ก็จะทราบเวลาประมาณ บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับ พี่น้องประชาชนครับ เมื่อวานนี้เราได้มีการพูดถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษก็คือ มีคดี ในการดำเนินคดีรถจดประกอบเมื่อ 7 ปีที่แล้ว นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย เรารับ ดำเนินการช่วยเหลือ เหยื่อ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ถูกอายัดรถไว้ 37 คัน นะครับ การอายัดรถ 37 คันของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับ กับเหยื่ออาชญากรรมของเราที่เรามีการดำเนินการให้การช่วยเหลืออยู่ในขณะนี้ นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ทำหนังสือ ถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อจะขอทราบ รายชื่อของคณะกรรมการ พนักงานสอบสวน ที่เป็นเจ้าของคดีพิเศษในคดีนี้ ผลปรากฏว่า เราได้รับหนังสือจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ อ้างพรบข้อมูลข่าวสาร ไม่สามารถให้รายชื่อของคณะกรรมการ คดีพิเศษในคดีนี้ให้กับเราได้นะครับ ซึ่งต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า นี่คือ เหลี่ยมเชิง เขาเรียกเหลี่ยมเชิงทางกฎหมาย ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ แจ้งข้อกล่าวหา เหยื่ออาชญากรรมของเรา แต่ไม่แจ้งรายชื่อคณะพนักงานสอบสวน หรือคณะทำงานในคดีพิเศษในคดีนี้ให้กับ ผู้ถูกกล่าวหาทราบ สิ่งที่เกิดขึ้น 7 ปีที่ผ่านมา 37 คันที่มีการยึดรถจดประกอบไป ดำเนินคดี ไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหา ได้แม้แต่คันเดียว แล้วก็ไม่ยอมคืนรถ ของกลาง ที่ยึดไปจำนวน37คันจำนวน7ปีที่ผ่านมา ขณะนี้ คำฟ้องของเราเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วที่จะยื่นต่อศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบ กลางที่ ถนนนครชัยศรี เพียงแต่เรายังขาดรายชื่อ ของคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้ ทั้งหมด ในตัวของหนังสือที่มีการอายัดรถ37คันนี้ นะครับ มีชื่อพนักงานสอบสวน อยู่เพียงคนเดียว ซึ่งถ้าเราฟ้องเพียงคนคนนี้คนเดียวเราก็ฟ้องได้ แต่เราจะกะรวบยอด ตั้งแต่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษจนถึงคณะพนักงานสอบสวนคดีนี้ทั้งหมด ว่าเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ มาตรา157มาตรา200นะครับ7ปีที่ผ่านมาทำให้ธุรกิจ ของเหยื่ออาชญากรรมเจ๊งพังพินาศโดยที่ ไม่สามารถที่จะไปเรียกร้องสิทธิ์อะไรกับใครได้ แล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษ ไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหา ได้แต่อย่างใดอ้างอย่างเดียวว่า อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวน7ปี ที่ผ่านมา ผมไม่รู้หรอกว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษใช้กฎหมายพิเศษอะไร ถึงยึดอายัดรถ37คันนี้ไว้ถึง7ปีโดยไม่มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทิน โปรดรับทราบด้วยว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษใช้อำนาจพิเศษในการดำเนินการยึดอายัดรถ37คัน ไปโดย ไม่สามารถแจ้งข้อกล่าวหา ผู้ถูกกล่าวหาได้ นะครับ แล้วก็ไม่ยอมคืนรถของกลางให้กับผู้เสียหาย ในคดีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษต้องรับผิดชอบ จดหมายที่คุณตอบมาวันนี้ นะครับเจ้าหน้าที่ของคุณ ท้าทายผมไม่กลัวอยู่แล้ว คนอย่างผมไม่เคยกลัวใคร แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยว่า ทุกอย่าง เราว่าไปตามกฎหมาย คุณเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษใครที่เซ็นหนังสือเรื่องรถจอดประกอบคันนี้ถูกเราฟ้องหมด และไปว่ากันที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบ นะครับ อีกคดีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ผมเองก็ตกเป็นจำเลยในคดีนี้ด้วย มีการ ถูกปปง. ยึด อายัดทรัพย์ มีการดำเนินคดี แล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษรับเป็นคดีพิเศษสมัย ท่านสุวรรณาสุวรรณจุทะ อดีต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ปัจจุบันเป็นปปช.นะครับ รับคดี ของผมเนี่ยเป็นคดีพิเศษ พนักงานสอบสวนของ กรมสอบสวนคดีพิเศษสั่งฟ้องไปยัง พนักงานอัยการคดีพิเศษ ที่รัชดา ปรากฏว่า พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้อง ทั้งที่มีการอายัดเงิน มีการจ่ายเงินให้กับผู้เสียหายบางส่วน พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าพออัยการสั่งไม่ฟ้อง คดีกลับมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ปรากฏว่า มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องไอ้สั่งไม่แย้ง ทำให้ผู้ต้องหาหลุดลอยเราต้องมานั่ง รวบรวมพยานหลักฐานใหม่ในการฟ้องเอง นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ของกรมสอบสวนคดีพิเศษคดีคุณฟ้องเองโดยรวบรวมพยานหลักฐานมีทั้งการอายัดเงินจากปปง.มีเจ้าหน้าที่ปปง.อายัดทรัพย์สิน นะครับทุกอย่างมีการโอนเงินโดยตรงในการ เป็นมูลฐานความผิด แต่ปรากฏว่าพออัยการสั่งไม่ฟ้องคุณกลับไม่แย้ง มันเหมือนกับคดีพานทองแท้เลย ไม่ต่างอะไรกันเลยที่ทำกันแบบนี้ รถจดประกอบนะครับ คุณใช้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรมมาตรวจสอบ แนวเชื่อมแนวรถจดประกอบปรากฏว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้รถ37คัน ปรากฏว่าเป็นรถจดประกอบของจริง ที่มีการนำเข้ามาเป็นชิ้นส่วนและนำมาเชื่อมคุณบอกว่า ช่างคนไทยไม่สามารถ ประกอบรถยนต์ ต่างประเทศได้ นี่คือคำที่คุณดูถูกคนไทย ที่เป็นช่าง ที่ประกอบรถยนต์ เหตุผลของคุณเนี่ยไม่มีเลย วันนี้เราร้องขอความเป็นธรรมไปยังพนักงานอัยการเพื่อขอให้ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเราเชื่อมั่นว่ามีความน่าเชื่อถือกว่าสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของกระทรวงยุติธรรม มาตรวจสอบรถจดประกอบ คันที่มีปัญหา ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศแล้วว่า ถ้ากรมสอบสวนคดีพิเศษ ไม่มีความยุติธรรมให้กับประชาชน ก็อย่ามีกรมสอบสวนคดีพิเศษเลยครับ งบประมาณปีหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่ แต่คุณไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน ที่คุณดำเนินคดีแล้วก็คุณไม่สามารถที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้คุณกลับไม่คืนรถของกลาง เวลาเราไปฟ้องคุณคุณก็บอกว่า เฮ้ย คุณไม่ให้เกียรติ ผมถามพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่าควรให้เกียรติหรือไม่ ที่ เงินเดือนก็แพงแสนแพงพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าเงินเดือนของเจ้าที่กรมสอบสวนพิเศษเนี่ยแพงกว่าพนักงานสอบสวนตามโรงพักต่างๆถึง10 เท่าตัว มีค่าดำเนินคดีพิเศษต่างหากมีเบี้ยเลี้ยงมีอะไรสารพัดมีเงินประจำตำแหน่ง มากกว่าพนักงานสอบสวนระดับพันตำรวจโทของโรงพักต่างๆเนี่ยนะครับ เงินเดือนเนี่ย รวมทุกอย่างเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ย นะครับระดับเดียวกันเนี่ยยศพันตำรวจโทเนี่ยถ้าโรงพักต่างๆไม่เกิน 50,000 บาท กรมสอบสวนคดีพิเศษ เหยียบแสนครับ ทุกอย่าง ขึ้นคำว่าพิเศษหมด มีคนโอนจากตำรวจไปเป็น เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษมากมายมหาศาล วันๆไม่ได้ทำอะไรหรอกเพราะมันไม่มีคดีอะไรจะทำเปิดมาทุกสำนักไม่มีคดีอะไรจะทำ จนกระทั่งไปตั้งชุดเฉพาะกิจไปจับบ่อนที่ ระยองจนกระทั่งนายกต้องตวาด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมต้องสั่งยุบชุดเฉพาะกิจของ กรมสอบสวนคดีพิเศษ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับ ต้องเป็นคดีพิเศษแต่ไปจับบ่อนการพนัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าพิเศษตรงไหนถึงต้องไปจับบ่อนการพนัน เมื่อคุณใช้อำนาจพิเศษในการรังแกประชาชนเราก็มีอำนาจในการฟ้องร้องคุณเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบมาตรา157มาตรา200ผมก็จะดูเหมือนกันว่าศาลอาญาคดีทุจริต นะครับจะประทับรับฟ้องหรือไม่ อีกไม่นานแล้วครับ เราไปว่ากันที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติไม่ชอบ เมื่อคุณทำกรรมไว้คุณก็ต้องรับกรรม ต่อให้คุณเป็นผู้ยิ่งใหญ่ นะครับมีอำนาจพิเศษ คุณก็ไม่ใช่พิเศษ ทุกอย่างเสมอไป คดีเองทำเองฟ้องเอง พอถึงเวลาอัยการสั่งไม่ฟ้องกลับมาไม่แย้ง ผมก็ไม่เข้าใจว่า ประเทศไหน มันไม่มีที่ไหนในโลกหรอกครับ พนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ สั่งฟ้องผู้ต้องหาไป และพออัยการสั่งไม่ฟ้องคุณกลับไม่แย้ง ไปยังอัยการสูงสุด มันสุดยอดของประเทศไทย ทุกวันนี้นะครับพี่น้องประชาชนรู้ไหมครับพี่น้องประชาชนไปดูได้เลยครับกรมสอบสวนคดีพิเศษมีตึกหน้าตึกหลังอยู่อาคารบี ทำงานโคตรสบายเลยถ้าเทียบกับตำรวจ ตามโรงพักต่างๆถึงบอกว่าผมเห็นใจตำรวจมากกว่า ข้าราชการของกระทรวงยุติธรรม ทำงานโคตรสบาย นี่คือสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง ตำรวจไทย กับเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นตำรวจเหมือนกันพันตำรวจโทเหมือนกัน แต่เงินเดือนต่างกันฟ้ากับเหว หลายเท่าตัว การทำงานของพนักงานสอบสวนระดับพันตำรวจโทตามโรงพักต่างๆต้องนอนในห้อง ของห้องสอบสวน คดีลกหัวแต่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ คดี สบายมาก นี่คือสิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันมาก คดีแชร์ต่างๆพี่น้องประชาชนดูได้เลยครับ ถ้าไม่ใช่รัฐมนตรีสมศักดิ์ไปจี้ไม่มีทางหรอกครับว่า นะจะยึดเงินได้ขนาดนั้นคดีบางคดี เดี๋ยวให้เราพูดเลย เป่าคดีซะเป็นหลัก นี่คือความแตกต่างของ การทำงานของเจ้าที่ของรัฐ ที่วันนี้เราต้องพูดถึง ก็รอดูนะครับว่ารถ37คันที่คุณไม่คืน เดี๋ยววันเราที่เราฟ้องศาลเราจะแถลงข่าวเรื่องอะไรสำคัญ เกี่ยวกับ สมเด็จ นะครับเป็นพระเถระอาจารย์ ระดับสูงที่คุณไปยัดข้อกล่าวหาโดยรถจดประกอบของเรานี่แหละไปยัดข้อกล่าวหาพระรูปหนึ่งระดับประเทศ ของวัดสะเกษ และเดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็คอยฟังการแถลงข่าวและผมเชื่อว่าเป็นข่าวใหญ่ ที่เจ้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เอารถจดประกอบของเรานี่แหละไปยัดข้อกล่าวหาให้กับสมเด็จ วัดสะเกษ ในระดับประเทศ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนก็รอฟังแถลงข่าวแล้วกัน